เผยราคา Samsung Galaxy M04 เริ่มที่ 3,400 บาท ให้จอ 6.5 นิ้ว แบต 5,000 mAh เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ ล่าสุดได้มีข้อมูลว่าทาง Samsung ประเทศอินเดีย เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ ที่มีชื่อว่า Samsung Galaxy M04 ออกมาเร็วๆนี้ครับ และก็ได้มีภาพหลุดตัวเครื่องเบื้องต้น พร้อมราคาเผยมาแล้วครับ โดย Samsung Galaxy M04 มีดีไซน์จอและขอบมีติ่งทรงหยดน้ำที่หน้าจอ เป็นแบบ Infinity V Display มีฝาหลังแบบด้าน และมีสีเขียวมิ้นท์ที่เป็น signature ให้กล้องหลังคู่ Dual Camera ในราคาเริ่มที่ 8,000 รูปี หรือประมาณ 3,400 บาทครับ คาดว่า Samsung Galaxy M04 จะใช้ชิปเซ็ต MediaTek Helio G35 ให้แรมขนาดสูงสุด8 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 12 มีหน้าจอ HD Plus ขนาด 6.5 นิ้ว ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์แต่จะเปิดตัวเมื่อไหร่ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ